งั้นก็ยานั่นทิ้งซะไม่ต้องทำอีกแล้ว พะยะค่ะ เจ้ากลับไปซะข้ายังต้องไปรับใช้องค์ชายต่อนะขอบใจท่านขันทีข้าขอตัวแล้วนะ นำยานี่ใส่ในซุปที่จักรพรรดิองค์ใหม่ก็ให้พ่อครัวเตรียมสำหรับองค์หญิง ทำให้นางเข้าใจผิดว่าจักรพรรดิองค์ใหม่บังคับให้นางดื่มยาคุมกำเนิด เจ้าค่ะ พี่เหมยหลานตกลงท่านเป็นคนของใครกันแน่ข้าส่งมาให้เป็นนางรับใช้ขององค์หญิงก็ต้องเป็นขององค์หญิงสิท่านโกหก เอ๊ะ ทำไมพี่ต้องเอาคำพูดขององค์หญิงไปบอกกับองค์ชายด้วยท่านเก่งในเรื่องการรับใช้ไม่ใช่เหรอ ทำไมต้องทำให้องค์ชายกับองค์หญิงเข้าใจผิดกันด้วยล่ะถ้าเกิดองค์ชายโกรธขึ้นมาแล้วไม่มาหาองค์หญิงของเราอีกจะทำยังไงล่ะ ข้าเป็นแค่นางรับใช้นะเจ้านายถามอะไรข้าก็ไม่สามารถโกหกได้หรอกนะเฮ้ยเกือบแล้วข้านึกว่านางจะรู้ความจริง ไม่ต้องโมโหนะองค์หญิงก็ไม่ได้พูดอะไรอีกอย่างองค์ชายรักองค์หญิงมากขนาดนั้นจะไม่มาหาได้ยังไงเนาะ เชอะแต่ฝ่าบาทไม่เคยทำเรื่องแบบนี้กับองค์หญิงของเรามาก่อนคาดเดาว่าคราวนี้น่าจะทะเลาะกันรุนแรงแน่ๆเอ๊ะแล้วองค์หญิงล่ะองค์หญิงมัวแต่นอนอยู่บนเตียงไม่ยอมกินอะไรเลย แล้วยังไม่ให้ใครเข้าใกล้อีกไม่รู้จะทำยังไงดี ข้ามีวิธีอีกสักพักพวกเราก็ ฝ่าบาทเมื่อกี้นางรับใช้เสี่ยวเย่หมาข้าบอกว่าวันนี้องค์หญิงไม่ยอมกินอะไรเลยพะเยะค่ะ ไปดูนางหน่อย ครีมแก้ร้อนในเนี้ยทำขึ้นเป็นพิเศษสำหรับราชวงศ์เหมาะสำหรับบรรเทาอาการฟกช้ำจักรพรรดิผู้ร่างเราได้มอบครีมดังกล่าวแก่ฮองเฮาเพียงขวดเดียวตอนนี้องค์ชายมอบให้องค์หญิงฝ่าบาทดีต่อองค์หญิงเหลือเกิน ไอ้ผู้ชายเลว ก็ไม่ควรเชื่อข่าวลือทั้งหมดข่าวลือที่บอกเขาเป็นเกย์นะ แต่ความเป็นจริงเขาเป็นคนโง่ที่แกล้งทำตัวเป็นสุภาพบุรุษ ผู้ชายเลวคือใครกันนะ ไอ้ผู้ชายเลวคนนั้นเป็นใครกันนะ รู้ว่าจะหมายถึงกู้หยวนหรือโม่เฟิง ข้าอ่านน้อยไม่ใช่ผู้ชาย องค์หญิงอย่าพูดถึงองค์ชายแบบนั้นนะเพคะไม่งั้นพระองค์จะถูกลงโทษนะเพคะ ฮะจะทำไมเขาทำเรื่องน่าไม่อายกับข้าเช่นนี้ทำไมข้าจะพูดออกมาไม่ได้ล่ะ ไอ้ผู้ชายเองซวยคำพวกนี้ยังด่าน้อยเกินไปด้วยซ้ำ ที่ส่วนกลางไอ้คนโรคจิต องค์หญิงไปคะไม่เอาไปคะไอ้คนเลวเหรอ องค์หญิงกล้าจริงๆ ใครบอกเขาเป็นเกย์และยังบอกด้วยว่าตัวเองไม่สนใจบัลลังก์และแค่อยากเป็นองค์ชายผู้น่าสงสารสุดท้ายล่ะ เขาไม่ได้เป็นเกย์เขาแค่สนใจเรื่องชื่อเสียงและลาภยศเขายังก้าวร้าวและมักใหญ่ไฟสูงและต้องการที่จะเป็นกบฏ ไม่เพียงเท่านั้นนะข้ายังเสียความบริสุทธิ์ให้แก่เขาด้วย แล้วข้าต้องถูกตำหนิและโดนสาปแช่งเขาไม่ใช่คนเลวแล้วเขาจะเป็นใครล่ะ องค์หญิงหยุดพูดนะเพคะ ข้าอยากฆ่าเขา คนอื่นรังแกข้าข้าจะไม่ว่าอะไรแต่เนี่ยเป็นฝีมือของสีชวนคังสีชวนคังไอ้ผู้ชายเองซวยอีกไปตายซะ ฝ่าบาทเป็นอะไรไหม ไงคนผู้ชายโรคจิตไอ้ผู้ชายเลวทรามไอ้ผู้ชายชั่วไอ้ปีศาจ เหม็นนางผู้นี้ ไอ้งั่งไปตายซะ องค์ชายเป็นอะไรไหมพะยะค่ะ องค์ชาย เอ๊ะ ท่านมาตั้งแต่ตอนไหนข้าพูดเมื่อกี้คนได้ยินหมดแล้วสินะ ข้าน้อยขอตัวออกไปก่อนนะเพคะ ข้ามีหน้าพูดเลย เอ๊ะ เงียบทำไมไม่พูดล่ะ ไอ้เลวไอ้ชั่วเมื่อกี้เนี่ย ด่าคนไปตั้งแต่เมื่อไหร่กันนะ ฮะงั้นท่านก็ด่ากลับสิ ข้าไม่ชอบด่าใครนะ ท่านจะทำอะไรนะนอนลงไป ฮะ ข้ายังไม่หายเจ็บตัวเลยไม่ต้องเข้ามาเลยนะ คิดว่าข้าหายเจ็บแล้วหรือไงนอนลงไปซะ เชอะด่าแค่นี้ทำเป็นอารมณ์เสียเลยเว้ย ที่ข้าทนเพราะว่าข้าต้องอยู่ที่นี่แล้วนะข้าจะแกล้งทำเป็นว่าถูกสุนัขกัดก็แล้วกัน เฮ้ย นอนเหมือนคนตายแบบนั้นทำไมหันหลังไปสิ เอ๊ะ ตั้งคงไม่บังคับให้ข้าดื่มยาขมนั้นอีกแล้วนะ ถ้าเจ้าไม่อยากดื่มข้าก็จะไม่บังคับนะ หญิงสาวที่น่าสงสารมีรอยสักที่หลังผู้ช่วยแม่ของใครบางคน ท่านไม่กลัวจะมีเรื่องที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นหรอ แค่ตายาจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นเหรอ ที่เขาบอกให้ข้านอนลงเพื่อได้ทายาให้เนี่ยนะ ข้าหิวแล้วลุกขึ้นมากินข้าวเป็นเพื่อนข้าหน่อยสิ ข้าอยากกินของหวานด้วย ให้นางทำ ฮะข้าเนี่ยนะ <laughs> ให้ผู้ชายเลยเว้ยคิดจะแก้แค้นข้าใช่ไหมก็ได้อดทนไว้ก่อน อ่ะอ้าปากกินซะสิกินให้ติดคอตายไปเลย เจ้ากินก่อนสิ เออทำไมล่ะ ข้าจะไปรู้ได้ไงว่าอาหารพวกนี้มียาพิษหรือเปล่าเจ้าต้องทดสอบอาหารแทนข้านะ นี่ เสียชวนข้างมันจะมากเกินไปแล้วนะ ปังถ้าเจ้าไม่เต็มใจทำข้าจะให้เสี่ยวเย่ทำ ท่าน ทำไมแต่ก่อนข้าไม่รู้องค์ชายคังเร็วได้ขนาดนี้นะ ข้ากินก็ได้ <laughs> ดื่มซุปนั่นด้วยนะข้ากลัวจะมียาพิษ ท่านขันทีเรียกข้าออกมามีอะไรเหรอเจ้าคะ ยังดูไม่ออกอีกเหรอฮะ โอ๊ย องค์ชายไม่ตั้งใจให้องค์หญิงทดสอบอาหารหรอกนะแต่ว่านางไม่ได้กินอะไรมาทั้งวันก็เลยต้องใช้วิธีนี้น่ะสิ ข้าก็ว่าอยู่ๆทำไมองค์ชายถึงอยากมาเสวยอาหารที่นี่กันนะที่แท้เป็นเช่นนี้นี่เอง เจ้านายเป็นยังไงก็คงจะมีนางรับใช้แบบนั้นสินะ ฝ่าบาทจงฉลาดและไม่รู้สึกขุ่นเคืองใจกับผู้หญิงเช่นนี้ เฮ้ยเสร็จแล้วเสวยได้แล้วล่ะ ไม่ต้องรีบหรอกนะรออีกสักพักเดี๋ยวก็รู้ว่าอาหารพวกนี้มียาพิษหรือเปล่ากินของหวานนั่นด้วยสิ เอ๊ะ ทำไมรู้สึกว่าตัวเองโดนหลอกให้กินเลยนะ เฮ้ยข้าเสวยหมดทุกอย่างแล้วจะเสวยได้หรือยังล่ะ อิ่มแล้วเหรอ อิ่มแล้ว งั้นข้าก็กินได้แล้วสินะ เอ๊ะ ท่านไม่เสวยแล้วเหรอ ข้าอยากเปลี่ยนวิธีเสวยเนี่ย อย่านะ ไม่ต้องรีบหรอกนะอยู่นิ่งๆก็พอแล้ว นอนแบบนี้แล้วไม่ต้องทำอะไรเหรอ แล้วเจ้าอยากให้ข้าทำอะไรล่ะ ไม่เปล่าซะหน่อย หลับตาซะนอนได้แล้ว ผ่านไปไม่นาน หลับแล้วเหรอเนี่ย ถึงเขาจะทำเรื่องเลวร้ายกับข้าแต่สุดท้ายข้าก็เกลียดเขาไม่ลง อ๋อหัวใจข้าเป็นอะไรเนี่ย จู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 ฝึบ เอ๊ะ ข้าไม่ได้ตั้งใจนะ ยังไม่ยอมรับอีกนะเจ้าต้องโดนลงโทษแล้วล่ะ เดี๋ยวข้าจะเข้าไปดูองค์ชายกับองค์หญิงอิ่มแล้วหรือยังนะ เออเชื่อข้านะ ถ้าไม่อยากตายห้ามเข้าไป เอ๊ะ